เอาละสิยี่สิบแล้ว บอสจะ buff ไม่ได้ถึงเท่าไหร่ อ่าลืมไปลืมไปเมื่อกี้เราไปคำนวณตอนที่บอสยังไม่ buff นะครับอ่ะเดี๋ยวทีนี้เราค่อยมาดู ช้าๆกันดีกว่าเพราะว่ารู้สึกว่า บอสจะ buff ถึงยี่สิบได้เลยนะครับเนี่ย ตามยี่สิบรอบนะครับ turn ตีธรรมดา จึบจึบจึบหกแสนสี่สามรอบนะครับก็ตีซะว่า หกแสนห้าสามรอบเนาะ หกแสนห้าสามรอบนี่ก็เกือบ หกสามสิบแปดห้าสามสิบห้าล้านเก้าแสนห้าหมื่นเลยเหรอ เอ้ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer ที วี Channel เกมแนวอนิเมะแนวแฟนตาซีแนวอินดี้แล้วก็แนว Open World เอาชีวิตรอดนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับอยู่กับเกมมือถือ Destiny Girl กันอีกแล้วนะครับคลิปวันนี้นะครับเราจะพาไปจัดทีมต่อสู้กับเจ้าบอส Hydelam นะครับมันชื่อ Hydelam ใช่ไหมอ่ะนะครับก็คือบอสไฮด้าห้าหัวตัวนี้นะครับ เป็นบอสมังกร ในบอสเวิร์นนะครับผมก็สำหรับบอสตัวนี้นะครับความสามารถของเจ้าตัวนี้ก็คือสามารถ โจมตีสามรอบนะครับใส่ศัตรูเป้าหมายเดียวนะครับ แล้วก็การันตีว่ามันจะแม่นยำแล้วก็เกิด critical ด้วย นะครับจริงๆแล้วมันก็คือตีธรรมดานั่นแหละ <laughs> ไม่ได้มีอะไรแต่ความสามารถจริงๆแล้วก็คือตัวนี้สามารถใช้ ulti ที่จะทำให้ทีมของเราติดใบ้นะครับก็คือติดใบ้กันยกทีม ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ตัว status ของตัวนี้ก็คือมันสามารถ ต้านทาน debuff ทุกอย่างนะครับ ประมาณนั้นเนาะแล้วก็เพิ่ม เอ ที เค ตัวมันเองได้ด้วยก็เหมือนบอสธรรมดาทั่วไปแหละเพราะฉะนั้นทีมที่เราจะจัดในการสู้นะครับ ก็เราจะไม่เน้นทีมที่ใช้อ่า skill ulti นะครับเพราะว่า เพราะว่ามันจะทำให้ไอ้เจ้า Hydelam เนี่ยเอ่อ Hydelam นี่พูดถึง Hydelam ตัวตัวไฮด้านะมันจะทำให้ตัวตัวละครของเรานะครับใช้ใช้ ulti ไม่ได้นะครับผมอย่างฟูมะเนี่ยมันจะโจมตีเมื่อมีเพื่อน ulti อย่างเงี้ยเลิกเลิกคิดไปได้เลยเพราะว่าตัวเนี้ยมันปิด ulti นะครับทำให้ตัวละครเราใบ้นะครับผมเพราะฉะนั้น damage จะต้องมาจากการโจมตีธรรมดาเนาะ อย่างแรกเลยทีมที่ผมใช้นะครับก็จะเป็น main หลักอย่าง ตัว ชิเกฮารุนะครับฮัมเบเป็นโล่อยู่แล้วนะครับก็เพราะว่าตัวนี้โจมตีได้ทั้งโจมตีเดี่ยวแล้วก็โจมตีหมู่ด้วยนะครับแล้วก็ตัวเอียนสีที่เอาลงมานี่คือเอามาคอยลบ buff บอสนะครับ แต่จริงๆไม่ต้องใช้ก็ได้นะเพราะว่า ถ้ามั่นใจว่าโล่เราหนาพอนะครับ อืมก็สามารถใช้เป็นตัวอื่นได้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราเอาตัวนี้ออกก่อนอาจจะใช้เป็นตัวอื่น นะครับแล้วก็ อ่าตัวที่อันนี้ของผมตัวที่สามารถช่วย buff ได้กับโล่ของฮัมเบนะครับอย่าง อย่างตัวดองกิโฮเต้นะครับพอเวลาโจมตีธรรมดาของบอสมาเนี่ยมันจะตีมาที่ตัวหน้าอยู่แล้วนะครับก็จะมาโดนดองกิโฮเต้ซึ่งมันก็จะติดโล่ลมนั่นแหละนะครับแล้วก็จะทำให้ เอ ที เค ของทั้งทีมเพิ่มขึ้นที่เหลือก็จะเป็นตัว ในทีมนะครับที่ทำการโจมตีแบบธรรมดาได้รุนแรงนะครับเรามาลองไล่ดูได้เลยว่า ตัวไหนโจมตีธรรมดาแรงนะครับ เพราะว่า skill อื่นๆเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับมันจะติดใบกันหมดนะ เหล่ไปเหล่มาจะมีไหมเนี่ยตัวตีธรรมดาแรงๆ จริงๆตัวนี้ก็น่าใช้นะ เฮนเดอร์สัน อ่าตัวเฮนเดอร์สันนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้จัดของให้ เนาะไม่งั้นเนี่ยจะเป็นทีมธาตุลมทั้งทั้ง main ลมทั้งหมดเลยห้าตัวนะครับแล้วก็ได้ buff เอ ที เค เพิ่มขึ้นด้วย อ่าแต่ไม่เป็นไรเราใช้ตัวนี้แล้วกัน ใช้ได้เหมือนกันนะครับก็จะเป็นตัวโจมตีธรรมดาที่ แรงอยู่ พอใช้ได้ อีกตัวหนึ่งจูเบหรือเป็น มูซาชิก็อาจจะใช้ได้นะครับ อ่าโอเคผมจะลองใช้ทีมนี้แล้วกันหวังว่าโล่จะไม่ถูก Hydelam ตีแตกไปนะครับ <laughs> เพราะว่าเราจะเราไม่ได้ใส่ตัวเอียนสีตัวลบ buff บอสมานะครับ โอเคไปลุย
部隊の采配が完了しました。
อ่าตีมาติดโล่นะครับเพิ่มพลังโจมตีให้เราอีกนะครับ
皆の者、我がチームに勝利をもたらしたまえ。
มาแล้วอันติ ปึ้มปึ้มปึ้มอ่าโล่ยังเอาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็สบายแล้ว อ่าตัวนี้จะตีแค่ประมาณ ถ้าตีธรรมดาก็เข้าเราประมาณ สามแสน เนาะ แล้วก็อันตินี่จะเพิ่มเพิ่มเพิ่ม เจ็ดหมื่นแปดพัน คูณสามทีนะครับก็แปด สาม ยี่สิบสี่ประมาณ สองแสนสี่หมื่น เท่านั้นเองถ้าโล่เกิน สามแสน นี่ก็น่าจะเอาอยู่นะครับแต่นี้โล่เรา convert แล้วก็เป็นล้านสองเนาะถ้าใครทำอาวุธ ประจำกายของฮัมเบสามสิบขึ้นก็สบายครับ ที่เหลือก็คือขึ้นอยู่กับตัวอาวุธนะครับแล้วก็ ค่าเลเวลค่าเลเวลแล้วก็ค่าพลัง ของตัวละครที่จะเอามาใช้ตีธรรมดาใส่เจ้าบอสเนี่ยนะครับ ก็ยิ่งถ้าตีธรรมดาได้แรงเท่าไหร่ก็จะยิ่งทำ damage กับบอสได้เยอะเพราะเนี่ยเราจะติดใบตลอดนะครับเห็นไหม ขึ้นสัญลักษณ์แดงๆบนหัวเป็นรูปจุดๆๆแล้วก็กากบาทไว้พูดไม่ออก รู้สึกว่าจะเจ็บฉุกอกพูดไม่ออก <laughs> ได้แต่ตีธรรมดาไปนะ อ่าหรือใครที่จริงๆมีชิโยเมะอีกตัวหนึ่งนะครับที่แยกร่างออกมาแล้วก็ สามารถช่วยตีได้เนอะ แต่ของผมยังไม่มีชิโยเมะนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ไปก่อนชุดนี้ไปก่อน แหมแล้วก็ตัวนี้นะครับถ้าเกิดห่วงจงได้อัพอาวุธเลเวลสามสิบแล้วเนี่ยก็จะทำให้มีโอกาสแล้วก็เออต้องหาอุปกรณ์ที่ทำให้ค่าคริของห่วงจงสูงด้วยนะครับก็จะทำให้มีโอกาสยิงต่อเนื่องหลายรอบขึ้นนะ โดยเฉพาะถ้าอัพอาวุธไปจนถึงเต็มสูงสุดแล้วเนี่ย ก็จะยิงต่อเนื่องได้ถึง น่าจะห้ารอบเลยนะ ชุดห้าชุดนะครับห้าชุดชุดละสาม นะห้าหรือหกชุดนี่แหละ เออ แต่ว่ามันต้องใช้หินในการอัพมากมายเลยเรายังไม่พอนะครับ อ่าบอสจะ buff แรงขึ้นเรื่อยๆนะตอนนี้เป็นแปดแล้วนะครับ โอ้สองแสนกว่าสามทีนะครับ แต่ก็ยังไม่แตกนะโล่ยังได้อยู่นะครับผมลืมลืมให้ดูตรงนี้ไป โอ้ยหกแสนสามทีแล้ว เก้าแล้วเอ้ยรอบสุดท้ายจะแตกหรือเปล่า แต่โล่เราก็ล้านห้านะ เอามาลุ้นกันหนูยี่สิบแล้วบัฟ ไม่แน่นะอาจจะต้องมีเอ็นสี่มานะครับ เอาละสิยี่สิบแล้ว บอสจะบัฟไม่ได้ถึงเท่าไหร่ อ่าลืมไปลืมไปเมื่อกี้เราไปคำนวณตอนที่บอสยังไม่ buff นะครับอ่ะเดี๋ยวทีนี้เราค่อยมาดู ช้าๆกันดีกว่าเพราะว่ารู้สึกว่า บอสจะ buff ถึงยี่สิบได้เลยนะครับเนี่ย สามยี่สิบรอบนะครับ turn ตีธรรมดา จึบจึบจึบหกแสนสี่สามรอบนะครับก็ตีซะว่า หกแสนห้าสามรอบเนาะ หกแสนห้าสามรอบนี่ก็เกือบ หกสามสิบแปดห้าสามสิบห้าล้านเก้าแสนห้าหมื่นเลยเหรอ เอ้ย ดูเยอะจังไม่น่าใช่แล้วนะ เพราะว่าโล่เราแค่ล้านห้าเองนะครับ อืมหกแสนสี่สามรอบนะครับ เออจริงๆมันน่าจะทะลุแล้วนะแต่ทำไมมันถึงดูไม่ทะลุอ่ะไม่เป็นไร ต่อไปลองดูที่ ลองดูที่ ulti บ้าง ulti สามแสนนะครับ สามทีก็ ulti ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ ไออันโจมตีเดี่ยวน่าจะน่ากลัวกว่านะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าโล่มันซ้อนกันหลายที มันก็เลยมันไม่ทะลุมานะทั้งที่จริงๆโล่มันล้านห้าเอง ของผมนะ อ่ะจบที่สามสิบรอบนะครับ
勝利です。
โอเคนะครับก็
私の戦術を認めてくださった皆様、
damage อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดล้าน
ありがとうございます。
นิดๆนะครับห้าแสนเนาะก็จะเป็น หงจงกับ ออกทาเวียนตีได้เกือบ เกือบคนละสิบล้านตัวนี้ได้แปดล้านตัวอ่าหงจงตีได้เก้าล้านเก้านะครับฮัมเบตีได้ยี่สิบสองล้านอ่าผมยังขาดตัวตีอีกไปอีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้ามี อย่าง ชิโยเมะมาน่าจะเพิ่ม damage ได้มากกว่านี้นะครับผม อ่ะโอเคครับ อ่ะส่วนมากคนอื่นเขาก็จะ มีตัวที่เป็นตัวโจมตีกันนะเนาะโอ้โหมีคนนี้ไปถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน <laughs> อะไรขนาดนี้ <laughs> เยอะมากเลยนะครับอ๋อใช้น้องเต่าเข้ามาช่วยนะครับแล้วก็ใช้หวงจงใช้ ฮัมเบแล้วก็ใช้ชิโยเมะนะครับทีมใกล้ๆคล้ายๆกันมีดองกิโฮเต้นะครับ อ่ะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้แล้วกันหากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับรบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากติดตามเกี่ยวกับข้อมูลของเกม Destiny Girl นะครับแล้วก็เรามีไลฟ์อยู่เรื่อยๆนะ ก็ใครที่อยากติดตามอย่าลืมกด Subscribe ไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหรือว่าไลฟ์หน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ